สวัสดีค่ะ วันนี้มาบริหารหัวไหล่กันนะคะสำหรับคนที่มีอาการไหล่ติดหรือว่าเมื่อยคอบ่าไหล่นะคะ สามารถทำได้ เดี๋ยวเราฝึกกันสั้นๆนะคะ ไม่ยาวมาก หายใจเข้านะคะ ค่อยๆวาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ประสานฝ่ามือผลักฝ่ามือขึ้นด้านบนค่ะ ยืดหลังให้ยาว ผลักท้องแขนไปด้านหลังใบหูนะคะ ก้มหน้าค้างชิดอกเลยค่ะ ค้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คราวนี้ค่อยๆคลายนะคะ มือสองข้างนะคะ ฝ่าปลายนิ้วมือแตะที่หัวไหล่ แมวบังอ่ะ <laughs> วาดแขนไปด้านหน้านะคะ หมุนข้อศอกเป็นวงกลมใหญ่ๆเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนช้าๆนะคะ ค่อยๆขยับข้อต่อ หก เจ็ด แปด เก้า รอบสุดท้ายค่ะ สิบ แล้วคราวนี้หมุนทวนกลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ วาดแขนสองข้างขึ้นนะคะ ยืดลำตัวตรง หายใจออกค่ะ ค่อยๆลดแขนลงมานะคะ ขนานกับพื้นเลย แล้วหมุนแขนนะคะ เป็นวงกลมหนึ่ง สอง ถ้าใครฝึกหน้ากระจกได้พยายามวาดวงให้เท่าๆกันนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนทวนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม เก็บหน้าท้องเข้าไปนะคะ ยืดหลังให้ตรง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคค่ะเมื่อยไหล่ไหมเอ่ยค่อยๆค่ะนี่ยกหัวไหล่ขึ้นสูงแล้วค้างเลยค่ะห้าดึงข้อหัวไหล่ขึ้นมาหาหูสี่ สาม สองหนึ่งคราวนี้ดึงไหล่ลงนะคะดึงไหล่ลงไปให้ไกลจากใบหูมากที่สุดค้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคค่ะ คราวนี้ส่งแขนสองข้างมาด้านหน้านะคะ หายใจเข้านะคะกางแขนออกให้กว้างผลักฝ่ามือไปด้านหลังให้มากที่สุดเลยค่ะหายใจออกค่ะเก็บเข้ามาหนึ่ง หายใจเข้าเปิดออกค่ะ หายใจออกค่ะสองหายใจเข้าเปิดออก หายใจออกค่ะเข้าสาม เข้า ออกค่ะสี่ เข้า ออกค่ะห้า หายใจเข้า ออกค่ะหก เข้า ออกค่ะเจ็ด เข้า ออกค่ะแปด เข้า ออกค่ะเก้ารอบสุดท้ายเข้า ออกค่ะสิบโอเคค่อยๆลดมือลงนะคะถ้าเมื่อยนะคะหมุนหัวไหล่นะคะขึ้นลงขึ้นลงนิดนึงนะคะ หายใจเข้ายกมือขวาขึ้นค่ะมือซ้ายแตะไว้ที่หัวเข่าซ้ายแตะที่หูซ้ายนะคะมือขวาเอนละศีรษะนะคะไปทางด้านขวายืดตึงที่ลำ คอด้านซ้ายค้างค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางมือซ้ายเลื่อนมาจับที่เอวด้านขวานะคะเกาะหลังเราเอาไว้เกาะเอวเราเอาไว้นะคะคราวนี้ก้มหน้านะคะตามองไปที่เข่าขวามือขวาวางไว้ด้านหลังท้ายทอยหลังศีรษะนะคะค่อยๆดึงคางลงไปหาอกค่ะ รู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อต้นคอนะคะค้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางคลายมือออกเปลี่ยนข้างค่ะมือขวาแตะหัวเข่าขวามือซ้ายยกขึ้นหายใจเข้าหายใจออกแตะที่หูขวาค่ะค่อยๆเอียงศีรษะไปทางซ้ายค้างค่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะกลับมาตรงกลางเลื่อนมือขวานะคะแตะไว้ที่เอวด้านซ้ายมือซ้ายยกขึ้นหันหน้ามองที่เข่าซ้าย วางไว้ด้านหลังศีรษะนะคะก้มหน้าคางชิดอกค่ะ รู้สึกตึงบริเวณนี้นะคะด้านหลังนิดนึงค่ะ สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะค่อยๆยกลำตัวกลับมา วาดแขนสองข้างยกมือขึ้นค่ะยืดลำตัวตกงอศอกขวาค่ะมือซ้ายดึงศอกขวาไปไว้ด้านหลังศีรษะดันต้นแขนเปิดอกเปิดไหล่อีกนิดนึงค่ะค้างห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะยกแขนสองข้างขึ้นค่ะยืดลำตัวตกหายใจออกค่ะงอศอกซ้ายมือขวาดึงศอกซ้ายไปไว้ด้านหลังศีรษะนะคะใช้ศีรษะดันต้นแขนไปด้านหลังเลยค่ะแล้วค้างไว้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะค่อยๆยกกลับมาลดมือลงนะคะ คราวนี้นะคะส่งแขนสองข้างนะคะไปด้านหลังกำมือให้แน่นค่ะม้วนไหล่บีบสะบักเปิดอกหายใจเข้าการท่านั่งนะคะจะนั่งขัดสมาธิแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะยืดขาไปตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ พับลำตัวลงไปค่ะหายใจออกดึงมือสองข้างข้ามศีรษะไปช้าๆไปตามความยืดหยุ่นของร่างกายนะคะอาจจะรู้สึกว่าไปไหนไม่ค่อยได้มากแต่ให้ตึงที่บริเวณหลังและหัวไหล่ใช้ได้แล้วค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่ะค่อยๆกลับมาตรงกลางคลายมือออกนะคะ คราวนี้ชันเข่าซ้ายขึ้นมานะคะสอดขาขวาไปใต้เข่าซ้าย ขาซ้ายนะคะทับขาขวา ขาเราหัวเข่าจะซ้อนกันเป็นสามเหลี่ยมนะคะส้นเท้าสองข้างจะอยู่ใกล้กับสะโพกถ้าใครไม่ได้จริงๆนะคะนั่งแบบนี้ไม่ได้รู้สึกตึงมากที่สะโพกนะคะนั่งขัดสมาธิสบายๆก็ได้นะคะ ยกแขนสองข้างขึ้นค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวตรงหายใจออกค่อยๆลดมือซ้ายลงนะคะหมุนปลายนิ้วมือลงแล้วงอข้อศอกส่งมือซ้ายไปไว้ด้านหลัง นะคะ จะอยู่ตรงกลางหลังพอดียกมือขวาขึ้นค่ะ แล้วงอข้อศอกมือสองข้างจับกันนะคะถ้าจับไม่ถึงนะคะเอาเชือกหรือผ้านะคะมาช่วยจับได้หรือว่าก็จับข้อศอกฝั่งตรงข้ามแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วหายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงไปค่ะ ดึงหน้าท้องลงไปหาต้นขานะคะ ดึงหน้าอกลงไปหาหัวเข่าแล้วค้างตรงนี้ค่ะ ห้าลมหายใจ ห้า ข้อศอกยกไว้นะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา คลายมือออกช้าๆค่ะ เดี๋ยวเราคลายขาก่อนนะคะ สลับเปลี่ยนข้างคราวนี้ ขาซ้ายอยู่ใต้ขาขวานะคะยกแขนสองข้างขึ้นค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกส่งมือขวาลงมาก่อนค่ะ หมุนปลายนิ้วโป้งลง งอข้อศอกนะคะ วางหลังฝ่ามือไว้ที่กลางหลังแล้วงอแขนซ้าย มือสองข้างจับกันได้จับกันนะคะ จับไม่ถึงเอาผ้าขนหนูหรือเชือกมานะคะ จับช่วยหรือจับข้อศอกฝั่งตรงข้ามได้นะคะ เหมือนเดิมเลยกดสะโพกสองข้างให้ติดพื้นค่ะ หายใจเข้ายืดอกขึ้นมา หายใจออกพับลำตัวลงไปค่ะ ดึงหน้าท้องลงหาต้นขาค่ะ ค้างตรงนี้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาช้าๆ คลายมือนะคะ คลายขาออก โอเค เดี๋ยวเราลงนอนคว่ำนะคะ เดี๋ยวจะนอนคว่ำมาด้านหน้าเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ ส่งแขนสองข้างมาด้านหน้าก่อนเลยค่ะ แขนซ้ายสอดไปใต้แขนขวา เดินมือไปทางขวาเลยค่ะ แล้วคราวนี้มือซ้าย เอ้ย มือขวาเดินมือไปทางซ้ายค่ะ จะรู้สึกตึงที่หลังบนนะคะ กดหัวไหล่ลง กดหน้าผากลงนะคะ ค้างไว้ตรงนี้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ค่อยๆคลายแขนออกนะคะ เดินมือกลับมาช้าๆ เปลี่ยนข้างค่ะ มือขวาสอดไปใต้แขนซ้าย เดินมือไปทางซ้าย แล้วค่อยๆเดินมือซ้ายไปทางขวานะคะ กดลงทั้งตรงกลางเลยค่ะ ค้างตรงนี้อีกห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ คราวนี้กางแขนสองข้างออกด้านข้างนะคะ วางแขนซ้าย วางหัวไหล่ซ้าย มือขวาโยงเป็นรูปถ้วยนะคะ ค่อยๆพลิกเอียงลำตัวนะคะ เหมือนเราจะนอนตะแคงให้ลำตัวด้านซ้าย ลงไปติดพื้น แล้วก้าวเท้าขวาขึ้นมาค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมา วางฝ่าเท้าขวาวางไว้ที่พื้น เปิดแขนขวาไปด้านหลังนะคะ ตามองขึ้นด้านบนเลยค่ะ ค้างไว้ตรงนี้นะคะ ยืดเปิดอกเปิดไหล่ ห้าลมหายใจค่ะ ห้า ใครรู้สึกสบายนะคะ จะค้างนานกว่านั้นก็ได้ สี่ สาม หายใจค่ะ สอง หนึ่ง สลับเปลี่ยนข้างนะคะ มือขวาวางไป ยืดขาขวาตรงนะคะ หัวไหล่ขวากดติดพื้นนะคะ แขนอยู่เสมอแนวเดียวกับหัวไหล่ ฝ่าเท้าซ้ายตั้งไว้ค่ะ เปิดแขนซ้ายตามองขึ้นด้านบนค่ะ แล้วค้างอีกห้าลมหายใจค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางมือลงค่ะ โอเค คราวนี้นะคะ อยากจะยืดอีกนิดนึงนะคะ คราวนี้ใช้แรงจากหลังบนด้วย ฝ่ามือสองข้างนะคะ กำมือให้แน่นด้านหลัง หมุนไหล่บีบสะบักเปิดอกหายใจเข้า ดึงฝ่ามือไปด้านหลังยกหน้าอกขึ้นมานะคะ เกร็งหน้าท้องเกร็งหลังค่ะ ค้างไว้ห้าหายใจนะคะ ไม่กั้นหายใจ สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆวางหน้าผากลงค่ะ คราวนี้นะคะ ค่อยๆพลิกตัวนอนหงายเลยค่ะ อันนี้สมมุติว่าแอมนอนหงายอยู่เนาะ กางแขนออกด้านข้างนะคะ งอเข่าขวาขึ้นมา มือซ้ายดึงเข่าขวานะคะ ไปด้านข้าง ซ้าย แขนกางไว้นะ หลังกดติดพื้นนะคะ มือขวานะคะ มาจับที่มือซ้าย หายใจเข้าค่อยๆวาดแขนขึ้นมาเหนือศีรษะค่ะ พยายามวาดให้เป็นวงกลมให้ใหญ่ที่สุดนะคะ หลังเราอาจจะขยับได้ช่วงหลังบนนะคะ หัวเข่าพยายามกดไว้หนึ่ง หายใจออก หายใจเข้าค่ะ สอง วาดวงใหญ่ๆเลยค่ะ สาม สี่ ห้า หก สังเกตนะคะ ช่วงหลังบนแอมจะขยับด้วย เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ คราวนี้ reverse นะคะ หมุนทวนกลับ หนึ่ง สอง เมื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> สาม สี่ ห้า หก ใครหมุนได้วงไม่ใหญ่ไม่เป็นไรนะคะ หมุนเข้าที่เราไปได้ เจ็ด ข้อต่อจะได้ขยับค่ะ แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ ค่อยๆคลายนะคะ กลับมานอนหงายตรงกลาง กางแขนออกด้านข้างใหม่นะคะ อันนี้นอนหงายอยู่นะคะ ไม่ต้องลุกขึ้นยืนนะคะ จะเมื่อยมากเลย <laughs> ต้องยกขาหนึ่งข้างด้วยค่ะ ซ้ายนะคะ เอามาไว้ด้านขวาของลำตัว กางแขนออกด้านข้างค่ะ มือซ้ายไปหามือขวาค่ะ ค่อยๆวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ วาดไปเป็นวงกลมใหญ่ๆหนึ่ง หายใจเข้ายกแขนข้ามศีรษะ หายใจออกลดลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ คราวนี้หมุนทวนกลับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบสุดท้ายค่ะ สิบ โอเคค่ะ คราวนี้นะคะ นอนหงายนะคะ พักสักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าให้ลึกค่ะ หายใจออกให้ยาว โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ อย่างไงก็อย่าลืมบริหารหัวไหล่นะคะ นั่งทำงานนานๆ หรือนั่งเล่นมือถือนะคะ ลองบริหารดู จะลดอาการปวดไหล่นะคะ ปวดคอได้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ